เมื่อพูดถึงอาชีพที่จะหายไปในอนาคต หลายคนอาจนึกถึงพนักงานขับรถ พนักงานธนาคาร หรือแม้กระทั่งพนักงานออฟฟิศ แต่คุณเคยคิดไหมว่า อาชีพเกษตรกรก็กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บางคนอาจมองว่ามันกำลังจะหายไป แต่วันนี้ผมจะมาบอกคุณว่ามันไม่เคยหายไปไหน แต่มันกำลังจะถูกยกระดับสู่จุดสูงสุดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เกษตรกรแบบเดิมอาจจะหมดไป แต่เกษตรกรยุคใหม่จะเข้ามาแทนที่ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่สนใจทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ KCF Khanchai Farm ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ และอาจจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของใครหลายคนไปตลอดกาล นั่นคือ อนาคตของอาชีพเกษตรกรครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า โลกจะเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ หุ่นยนต์ และ Internet of Things อาชีพมากมายที่เคยเป็นที่นิยมจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ คำถามคือ แล้วอาชีพเกษตรกรล่ะ อาชีพที่เป็นรากฐานของมนุษยชาติจะไปในทิศทางไหน วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบไปด้วยกันครับ คำว่าเกษตรกรในความทรงจำของหลายคน คือภาพของคนที่ทำงานหนักกลางแดด ต้องพึ่งพาสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ อาศัยประสบการณ์ที่สืบทอดกันมา และมักจะถูกมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง อาชีพที่ต้องใช้แรงกายเป็นหลัก ใช่ครับ เกษตรกรแบบดั้งเดิมกำลังจะถูกท้าทายอย่างหนัก ด้วยปัจจัยเหล่านี้ครับ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ภาวะโลกร้อนทำให้การเพาะปลูกแบบเดิมๆ ที่อาศัยแค่ฤดูกาลเป็นหลักทำได้ยากขึ้น สอง ต้นทุนที่สูงขึ้น ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ในขณะที่ราคาสินค้าเกษตรไม่แน่นอน สาม การขาดแคลนแรงงาน แรงงานในภาคเกษตรเริ่มหายากขึ้น เพราะคนรุ่นใหม่ไม่อยากทำอาชีพที่ใช้แรงงานหนัก ถ้าเรายังทำเกษตรแบบเดิมๆ รับรองว่าอีกไม่นานก็อยู่ไม่ไหวครับ แต่ข่าวดีก็คือ นี่คือสัญญาณเตือนที่กำลังบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนครับ ในยุคนี้และยุคต่อจากนี้ เกษตรกรไม่ใช่แค่คนปลูกอีกต่อไปแล้วครับ แต่คือผู้จัดการฟาร์มครับ คำว่าผู้จัดการฟาร์ม มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดมากครับ ลองดูบทบาทใหม่นี้ต้องทำอะไรบ้าง ด้านการผลิต เราไม่ได้อาศัยแค่ประสบการณ์ แต่เราจะใช้ข้อมูลเป็นตัวขับเคลื่อนครับ เกษตรกรยุคใหม่จะใช้เซ็นเซอร์วัดค่าดิน เซ็นเซอร์วัดความชื้น ใช้โดรนสำรวจแปลง เพื่อให้รู้ว่าพืชต้องการอะไรในแต่ละช่วงเวลา ทำให้เราใช้ปุ๋ยและน้ำได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ด้านการตลาด เราไม่ได้แค่ปลูกเสร็จแล้วไปขายที่ตลาดกลางอีกแล้วครับ ผู้จัดการฟาร์มจะมองหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ เช่น การขายออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย หรือการสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรของตัวเอง เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างความแตกต่าง ด้านการเงินและการบริหาร เราต้องมีความรู้ด้านการจัดการธุรกิจ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้ฟาร์มของเราเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนและมีกำไร ด้านเทคโนโลยี เราต้องเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพื่อเอามาทำแทนแรงงานทั้งหมด แต่เพื่อนำมาช่วยให้เราทำงานได้ฉลาดขึ้น แม่นยำขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เกษตรกรยุคใหม่จึงไม่ใช่แค่คนที่มีแต่จอบและเสียม แต่ต้องมีทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และความรู้รอบด้านครับ อาชีพเกษตรกรจึงไม่ใช่คำว่า อาชีพที่จะหายไป แต่เป็นอาชีพที่จะเปลี่ยนไป และเติบโตขึ้นพร้อมกับเทคโนโลยีครับ มันไม่ใช่แค่การทำเกษตรเพื่อให้อยู่รอด แต่เป็นการทำเกษตรเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง และยั่งยืน ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาอาชีพที่ท้าทายและมีความหมาย คุณเป็นเกษตรกรที่กำลังรู้สึกว่าการทำเกษตรแบบเดิมๆมันยากขึ้นทุกวัน ขอให้คุณลุกขึ้นมา และยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ เริ่มจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้าถึงข้อมูลและเทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุด จงภูมิใจในอาชีพเกษตรกรครับ เพราะคุณไม่ใช่แค่คนปลูก แต่คุณคือผู้สร้างอาหารให้โลกใบนี้ คุณคือนักบริหารที่เก่งกาจ และคุณคือผู้นำแห่งอนาคตอย่างแท้จริงครับ เกษตรกรยุคใหม่จึงไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่จะเป็นผู้สร้างชีวิตครับ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับเราหรือยัง กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ว่าคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองในฐานะผู้จัดการฟาร์มได้อย่างไร และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม KCF Khanchai Farm เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้ครับ